ครับสวัสดีครับ บ้านสวนลุงหนวดปะอาว ก็ตามไล่ลำดับไปเลยตั้งแต่ฝนแรกๆนี่ ก็เป็นเรื่องราวที่ลุงหนวดจะนำมาศึกษาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่อง เห็ด ธรรมชาติ นะฮะ ที่มันเกิด เพราะที่เพาะเลี้ยงไม่ได้เนาะที่เราต้องหาเก็บเอา ลุงหนวดครับก็ไล่ลำดับไปแล้วก็ตอนแรกที่เราเจอเลยก็ ก็ที่ได้พบกันก็เห็ดผึ้งขม เนาะเห็ดเม็ดเห็ดผึ้งขมที่มาเกิดภาคอีสานเห็ดตัวที่สองก็เห็ดจมูกหมูที่นำเสนอไป ตัวที่สามก็เป็นเห็ดเอ่อเห็ดแครงเนาะนำเสนอไปเมื่อวาน แล้วก็ เมื่อวานได้มาพบเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่ง ที่ลุงหนวดไม่ไม่ไม่ชำชาไม่ชำนาญไม่คุ้นเคยแต่ว่าเมื่อปีเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยในช่วงเวลาการเข้าสำรวจป่าสำรวจเห็ดเนี่ย ลุงหนวดเจอเห็ดผึ้ง หลายชนิดก็เก็บมา หมักทำเชื้อรวมกันเรียกว่าเห็ดเห็ดเชื้อเห็ดรวมเห็ดผึ้งแล้วลุงหนวดก็เดินไล่ลาดไปตามสวนนี่แหละ ก็สักประมาณก็อย่างน้อยหนึ่งปีละปีที่แล้วหรือปีนู้นก็ไม่ก็ไม่รู้ ก็มาเกิดผลว่าเราก็ค้นพบเห็ดผึ้ง อีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ในส่วนตัวในส่วนของลุงหนวดเนาะ ก็เลยได้มีการค้นคว้าศึกษากัน ก็ได้ชื่อมาว่า เห็ดตับไก่ นะเห็ดตับไก่พอดีบังเอิญที่ลุงหนวดโพสต์สอบถามไปก็ได้ เป็นที่ขอบคุณมากจาก เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ได้ ได้คอมเมนต์มาจาก สมาชิกเรา เอ่อชื่อคุณ สุธีรา ทองกันทานะทองคันทาหรือกันทาเนี่ย ได้ให้ข้อมูลเห็ดตัวนี้มาว่า คล้ายเห็ด ซิซิลัส ลูเตียส ชื่อไทยว่าเห็ดตับไก่ ก็บรรยายว่าจะมีเมือกลื่นๆที่ผิวดอก ก็คือ อาจจะภาพใช่ทีนี้เขาก็ เอาข้อมูลรายละเอียด ใน รูปแบบของวิชาการ เขาบอกว่า ตัวนี้คือ ไซรัส ลูเตียส เนาะ ก็อันนี้ก็จะแสดงเป็น ไฟลัมอะไร ทางวิชาการมาให้เลย นะ ก็เชื่อว่าน่าจะใช่ ส่วนอีก ทางหนึ่งก็คือทาง หนองมาแซลโมเดลผู้ใหญ่วันชัยก็บอกว่าเป็นเป็นเห็ดเลือดไก่
อืมแต่คล้ายมากอืม
นะอันนี้ เอออันนี้ เห็ดตับไก่ เรียก ทางชื่อกลางๆทางทางในทางวิชาการชื่อไทยให้ชื่อว่าเห็ดตับไก่ แต่ทาง ผู้ใหญ่วันชัยที่หนองมะแซว บอกว่าชื่อ เห็ดเลือดนก นะฮะ ก็เอาละอย่างน้อยแล้วว่าแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเขาตั้งชื่อต่างกันทีนี้ วันนี้ลุงหนวดก็มาสำรวจเพื่อเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมว่า เอ๊ะวงวงจรชีวิตเขาเป็นยังไงเพราะว่าเขามาเกิดกับไอ้ตัวนี้เป็นตอตอกฐินนรงค์ที่เราตัด เอาไม้ไปเลื่อยสร้างบ้านนี่แหละ นะก็อายุที่ถูกตัดไปก็ตกประมาณปีนี้เป็นปีที่สี่ ก็ตอก็เริ่มผุ ทีนี้ลุงหนวดก็มาเห็นเอ๊ะทำไมเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งโดยโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นไมคอไรซา เอ๊ะทำไมเนาะมันมาเกิดกับตอไม้มันเหมือนกับไอ้พวกตระกูลเห็ดขอน เนาะเกิดกับตอ พวกเห็ดตีนแรดอะไรพวกเนี้ยที่ที่เชื้อเดินแล้วก็ฝังอยู่กับตอ ก็มาไล่พิสูจน์ปรากฏว่า ตอนนี้จะมีกอไผ่คุ้มอยู่สองด้าน นะฮะ และบริเวณนี้ไม่มีพืชไม้ยืนต้นอื่น ก็จะมีแต่กอไผ่จะมีต้นอยู่ที่น่า น่าติดตามอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็คือฉำฉา จามจุลีนะที่แทรกอยู่ตรงนี้แต่ก็ห่างพอสมควรแต่ไอ้ที่ล้อม ล้อมเห็ดกอนี้อยู่มันก็จะเป็น ตอไม้ ทีนี้ก็มาติดตาม พอติดตามดูปั๊บ อ้าว นี่คือลักษณะการเดินเชื้ออยู่กับตอไม้ของของของเห็ดผึ้ง เอ่อ ตับไก่ เนาะ เห็ดผึ้งตับไก่ตัวนี้ ดูการเดินเชื้อคือเชื้อเขาจะมาเดินเพื่อกินอาหาร จากส่วนไม้ผุ เนาะ ก็ จากความเข้าใจที่บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเป็นเห็ด ที่เดินเชื้อกับตอไม้ผุ ซึ่งถ้าหากว่าเกิดกับตอไม้ผุเฉยๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นไมโครไลซา คือไม่ได้พึ่งพากับรากไม้เนาะถ้าดูแค่ล้วนๆอย่างนี้ไอ้นี่เป็นเส้นใยฮะเส้นใยสีเหลืองทองเลย นะ ก็ มาไล่ดู ดึง ดึงเอาเศษขึ้นมาดู จากข้างล่างเนี่ยจากตรงเนี้ย ปรากฏว่าเราค้นพบว่า มันเป็นรากของไผ่ นะฮะรากของไผ่ และสังเกตจะเป็นปมของเชื้อรานี่จะเห็นเป็นปมของเชื้อราชัดเจน
อืมเป็นปมเลยอืม
นะฮะลักษณะของรากไผ่ที่มีปมของเชื้อราเห็ด ว่านี่คือกระบวนการของไมคอไรซา คือไมคอไรซาพึ่งพากับรากไม้ พึ่งพายังไงก็คือตัวเชื้อราเห็ดมา มาฝังตัวพันรอบ อยู่กับรากไม้ พอเกิดฤดูฝน ก็ เดินเส้นใยออกเดินเส้นใยออกไป นะฮะออกไป เพื่อหาอาหารเขาก็มาเจอสิ่งเหล่านี้ อ่า พระจุลองลองอ้อมมาตรงนี้เบาๆนี่นี่เอาเอาส่องส่องให้เห็นภาพที่ ข้างในที่เชื้อเชื้อเห็ดเขาเดิน นะ
พอดีมันอยู่ริมสระ
เชื้อเห็ดเนี่ยเขาจะเดิน
เดี๋ยวนะ
เขาเดินมาจากรากไม้ เนาะที่เขาอยู่พึ่งพาอาศัยอยู่กับราก การพึ่งพาอยู่อาศัยอยู่กับรากเนี่ย เขารอไงฮะรอความเหมาะสมรอรอความเหมาะสม พอความเหมาะสมมาสู่ก็คือ กระบวนการความชื้นเกิดขึ้น รากไม้ รากไผ่ที่เชื้อราเห็ดพึ่งพาอาศัยอยู่ ก็ปล่อยเส้นใยให้เส้นใยเดินมา มาเจอกับตอไม้อันนี้ก็เป็นที่เขาพึ่งพาหากิน ก็สร้างกระบวนการจน จนเกิดเป็นตุ่มดอกเล็กๆอย่างนี้ก่อน นะฮะให้เห็นตุ่ม เส้นลาเส้นเส้นใยลาเห็ด เริ่มก่อตัว ก็คือเกิดจากเส้นใยรวมกันแล้วก็ เปิดเป็นดอกเห็ดอ่าจะเป็นตุ่มเล็กๆนี่คือตุ่มของเส้นใยเห็ดที่กำลังจะเกิดเยอะแยะเลยนะครับ ให้ให้ให้สังเกตดูจะเห็นได้ ว่านี่คือกระบวนกระบวนการของ อ่าเส้นใยของเชื้อราเห็ดผึ้งตับไก่ ที่เกาะอยู่กับรากไผ่ นะที่เขาเขาเขาพึ่งพาอาศัยเกาะอยู่กับรากไผ่พันอยู่รอบรากไผ่จนเกิดเป็นปุ่มเป็นปมเนี่ยลักษณะของ ของเชื้อรา ที่อยู่กับ การไมคอไรซาไมคอก็คือเชื้อราเห็ด นี่เชื้อราสีเหลืองๆนี่ ส่วนไรซ่าก็คือ root คือราก นะฮะนี่คือการพึ่งพาในระบบไมคอไรซา เพราะฉะนั้นลุงหนวดสรุปว่า เห็ด ผึ้งชนิดนี้ หรือวงชีวิต อของเห็ด ไมคอไรซาชนิดอื่นก็จะกระบวนการชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้เช่นกันก็คือหนึ่ง เชื้อราไปอาศัยอยู่กับรากไม้ก่อน นะฮะแล้วก็เป็น partner อยู่ร่วมกันดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว นะฮะในขณะนั้นในขณะฤดูแล้งที่เขาไปพึ่งพากับรากไม้ เชื้อราพวกนี้ก็จะได้ความชื้นและอาหาร ในฤดูแล้ง นะฮะ จนพอฝนตก อ่ามีความชื้นที่ เส้นเชื้อราจะเดินเส้นใยออก ออกมาหาอาหารเขาก็ออกมา ก็มาเจอพวกคิวมัดบ้าง นี่ตัวนี้ชอบชอบตอไม้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปรับวิธีการใส่เชื้อที่มี ตอไม้อยู่ด้วยแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้วยนะฮะพัฒนาเรียนรู้เรียนแบบจากธรรมชาติ ก็เป็นอันว่าเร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 ิ่มเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวกระบวนการต่อไปเดี๋ยวเนี่ยพอพอดอกพวกนี้แก่ นะดอกเห็ดพวกนี้แก่ แล้วก็จะเก็บไปทำเชื้อ ทำเชื้อก็แบบลูกทุ่งไงถ้าหากว่าช่วงนี้เนี่ย ก็เหมาะเลยฝนกำลังตกเอาดอกเห็ดไปขยำน้ำฝนแล้วก็ไป ไปใส่เป้าหมาย เลียนแบบกับ ตำแหน่งนี้ ที่มันเกิดดอกเห็ด ว่าสิ่งแวดล้อมเขาเป็นยังไง นะฮะ ถ้า สิ่งแวดล้อมนี้ทำให้เขาเกิดแล้วก็เอาเชื้อเนี้ยไปใส่กับสิ่งแวดล้อมเดียวกันในตำแหน่งอื่นที่เราต้องการ โอเคนะฮะเห็นเห็นวิธีคิดวิธีเราเรียนรู้ ก็อย่างที่เขาบอกกันเนาะที่ที่บอกว่าเห็ดตับไก่เนี่ยมันจะมีมีเมือกเมือกลื่นๆ อยู่ที่หมวกดอก นะจะเห็นชัดๆพอโดนน้ำก็จะ ถ้าถ้าเราเอาไปล้างน้ำเนี่ยจะลื่นเลย เหมือนคล้ายๆไอ้ไอ้เห็ดเห็ดปวกฟานเนาะ
ค่ะ
ไอ้พวกตระกูลเห็ดผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่เวลาล้างน้ำจะเมือกเมือกลื่นปึ๊ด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  นะ
หงายท้องดู
นี่คือลักษณะของผึ้งของรังผึ้งเหมือนฟองน้ำตัวนี้แหละสปอร์อยู่ตรงบริเวณนี้คือคีบ
อันนี้เนื้อแน่นมากเลยนะ
บริเวณใต้ดอกก็จะมี
แน่นค่อนข้างจะแน่นเลย
ทีนี้แนะนำนิดนึงเรื่องการบริโภค ในกลุ่มเห็ดผึ้งเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ ก็เกือบทั้งหมดเขาบอกว่า มีพิษน้อยจนไม่มีพิษ บริโภคได้หมด นี่หลักการเราก็จับหลักไว้เลยนะฮะว่า ถ้าจะแกงเห็ดผึ้งเนี่ย ก็ ต้มนานๆ ให้ความร้อนเนี่ย ไปคลาย ชะพิษหรือคลายพิษออกไปเพราะว่าพิษหลายๆชนิดจะถูกทำลายด้วยความร้อนนะฮะต้มนานๆหลักการแกง แกงเห็ดผึ้ง ทุกผึ้งแหละต้องต้มนานๆหน่อย คือถ้าคุณทำแกงรวมก็ใส่เห็ดผึ้งซะก่อน ให้มันเดือดไปสักพักค่อยใส่ใส่เห็ดอื่น เนาะ แล้วก็อีกหลักหนึ่งขอเตือนพี่น้อง พี่ๆน้องๆนักเก็บเห็ดเก็บเห็ดป่าธรรมชาติ มาละบริโภค ก็คือ หนึ่งถ้ามั่นใจว่าเป็นเห็ดกินได้ นะ จำแนกชนิดให้ขาดสองสำคัญมากตอนนี้เห็ดไม่เบื่อก็กลายเป็นเห็ดเบื่อไปเพราะว่า อย่าไปหาเก็บ แม้แม้เก็บในธรรมชาติต้องดูด้วยว่าเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีการลักลอบเอาขยะไปทิ้งในป่า นะ ขยะธรรมดาก็มีพิษอยู่แล้ว แต่บางบางที่เนี่ยตอนนี้มัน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 ขยายวงไปไอ้ขยะสารพิษเนี่ยเขาไปลักลอบทิ้งตามป่าเนี่ยตัวเนี้ยเห็ดไปดูดซับพิษมาแล้วเนี่ยมันเป็นเห็ดดีแต่ว่าพอดูดซับพิษแล้วก็คือกลายเป็นฟองน้ำที่ดูดซับสารพิษเอาไว้แล้วเราเอามากินเนี่ยก็มีมีอันตรายถึงชีวิต แล้วก็อย่างที่สามขอเตือน คอ คอสุราหน่อยนะฮะเห็ดบางอย่างเนี่ยไปลาบไปก้อย ทีนี้อาหารประเภทลาบก้อยเนี่ย นักดื่มก็คือจะเป็นกับแกล้ม ยกเว้นใช่นะครับอย่าใช้อย่าเอาอาหารจานเห็ดไปเป็นกับแกล้มเหล้าเด็ดขาดเพราะกระบวนการของแอลกอฮอล์เมื่อเมื่อรับประทานเห็ดไปแล้ว แอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ ให้ให้อ่าพิษ บางอย่างที่แฝงตัวโดยไม่ไม่มีผลต่อร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้มันออกฤทธิ์ แล้วคุณจะเบื่อเมา <laughs> จะจะจะไม่เมาเหมือนเมาเหล้าแหละ <laughs> คุณจะ อาเจียนกัน ลอยไปเลยแหละ เอา ยิ่งยิ่งไอ้ขนาดเห็ดเพาะนะเห็ดโคนเห็ดโคนน้อยนะเขาห้ามเด็ดขาดเลย กับแอลกอฮอล์ โอเคนะครับก็ เราได้ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นไปแล้ว ก็ แบ่งปันกัน ก็เดี๋ยวได้เห็ดอะไรมาในช่วงนี้ครับสภาพเหมาะสมสภาพแวดล้อมกำลังเหมาะสม เราเอาดอกเห็ดแก่ขยำน้ำฝนไปราดในพื้นที่ที่ ลักษณะเดียวกัน เนาะในที่ที่ไม่เคยเกิดดอกเห็ดแล้วคุณจะได้เห็ดกระจายขยายไป
แถวนี้ลุงราดเชื้อเห็ดไว้ยังอ่ะ
เอ่อตรงนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดโคนแหละเพราะมันมีปลวก
ค่ะ แล้วก็อวัสคูล่าเนาะอยู่แถวนี้
อ่าตรงนี้เลี้ยงเชื้ออบัตคูล่าไว้
ค่ะ
เอาโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามการบ้านสวนลุงหนวดปะอาวครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณลุงหนวดนะคะที่มาให้ความรู้เรื่อง เห็ดตับเต่านะคะ เป็นเห็ดตับไก่ นะคะที่
ไก่
ที่เกิดใหม่นะคะ ใครสนใจเชื้อเห็ดปลวกเห็ดป่านะคะ ติดต่อได้ที่เพจบ้านสวนลุงหนวดปะอาวหรือแอดไลน์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่งค่ะ ใครจะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ก็ เอาเชื้อเห็ด
เหมาะสมมากใส่เชื้อตอนนี้
เอาเชื้อเห็ดไปลงได้นะคะช่วงนี้เชื้อเห็ดปลวกเห็ดป่าก็ มีพร้อมแบ่งปันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ